สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม วันนี้เราจะมาแจ้งข่าว YT Studio ให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะ ถ้าโรสพูดผิดยังไงโรสก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ ตัวนี้นะคะที่โรสได้เห็นมาก็คือว่า YT Studio มีการอัปเดตปรับปรุงแก้ไขใหม่ ตรงนี้หลายๆคน คนที่สร้างรายได้แล้ว คนที่ยังไม่สร้างรายได้ อาจจะไม่เห็นข้อความที่ YouTube เขาโน้ตไว้ด้านล่าง ตรงใต้แดชบอร์ดล่างสุดเลยค่ะ จะเป็นจดหมายเล็กๆนะคะเขาโน้ตไว้ วันที่ 8 ถึงวันที่ 15 กันยายน YouTube ได้มาทำการแก้ไขปรับปรุง ภาพ thumbnail ภาพกราฟิก ทุกๆอย่างที่อยู่ใน YT Studio ทำการแก้ไขโดยทั้งหมด ตรงนี้ถ้าพี่ๆน้องๆรู้แล้วก็ลงไปดูด้านล่างนะคะที่ YT Studio ของตัวเองที่ Dashboard นะคะ มันจะมีจดหมายเล็กๆอยู่เขียนไว้นะคะ หลายๆคนไม่รู้นะคะ มาทำคลิปบ่นให้ YouTube นะ YouTube มาทำการแก้ไขตัวที่ thumbnail โหลดภาพนะคะ ภาพปกของวิดีโอนะ ถ้าเราโหลดแล้วเขาจะให้โหลดแค่ครั้งเดียว เขาจะไม่ให้โหลดซ้ำตัวนี้ แล้วเวลาโหลดคลิปวิดีโอนี่โหลดนานมาก เพราะเขาเช็คนะ เพราะเขายังทำการแก้ไขอยู่ในนั้นอ่ะ เขาเช็คอยู่นะ แล้วก็ ภาพกราฟิกนะคะ ถ้าทุกคนเห็นที่สร้างรายได้แล้ว จะเห็นภาพกราฟิกสร้างรายได้ จะสไลด์ค่ะทุกคน มันจะสไลด์3ตัวน่ะ จะสไลด์ จะไม่ต้องไปจิ้มกดดูอีกต่อไป มันสไลด์ แล้วตัวเนี้ย ถ้าคอนเทนต์หรือว่าชื่อหัวข้อเรื่องใต้คลิปเรานะคะ เราจะทำการแก้ไขได้ครั้งเดียว ตรงนั้นให้เราตั้งให้ดีๆนะคะ ตั้งชื่อให้ดีๆ แต่ถ้าเราทำการแก้ไขมันจะให้เราแก้ไขได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเราไปทำการแก้ไขอีก มันจะไม่ให้แก้ไขตัวนี้ เพราะว่า YouTube เขายังทำงานอยู่ในนั้น เขายังทำไม่เสร็จ เขาเขียนว่าวันที่ 8 ถึงวันที่ 15 กันยายน แต่ณตอนนี้ วันที่ 22 YouTube ก็ยังทำไม่เสร็จนะ เพราะว่าเราได้ทำการทดลองทำการแก้ไข เขาให้แก้ไขแค่ครั้งเดียว ตัวนี้หลายๆคนก็เจอ หลายๆคนก็บ่นว่าเป็นอะไรเนาะ แก้ไขภาพปกก็แก้ไขไม่ได้ แก้ไขคอนเทนต์ก็แก้ไขไม่ได้ แก้ไข เขียนเปลี่ยนแปลงแล้วเขียนแก้ไขแต่มันบันทึกไม่ได้ตัวนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากสาเหตุเจ้าหน้าที่ เข้าไปทำการแก้ไขระบบ YT Studio ทำแนวนี้ทุกคนจะรู้ใช่ไหมมันเป็นลายแนวนอนเพราะว่า YouTube สนับสนุนทำแนวในการทำคลิปวิดีโอนะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า YouTube อ่ะเขาสนับสนุนในการทำคลิปวิดีโอเป็นแนวนอนนะคะเขาไม่ได้สนับสนุนในแนวตั้งเนาะมันจะได้เต็ม ทีวีมันจะได้เต็ม HD ตัวนี้นะคะที่ YouTube เขาสนับสนุนทำแนวนะ แล้ว หลายๆคนก็ออกมาทำคลิปบ่นให้ YouTube ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าไม่รู้เนาะเพราะว่าคนที่ทำช่องใหม่จะไม่รู้ว่าถ้า YouTube มาทำการแก้ไขหรือ ทำระบบรวนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะไม่รู้ใช่ไหมทุกคนจะแบบว่าไอ้ทำไมมัน error 404ทำไมส่ง คอมเมนต์ไปแล้วมันก็ error 404ส่งไปแล้วมันส่งได้แต่ว่ามันไม่เห็นข้อความขึ้นข้อความหายดูดหายไปไหนก็ไม่รู้ข้อความไปบล็อกอยู่หลังบ้านนะคะเจ้าหน้าที่เขามาแก้ไขค่ะมาแก้ไขที่ YouTube มาแก้ไขที่ YT Studio ถ้าทุกคนเห็นมันรวนๆแบบนั้นน่ะเจ้าหน้าที่เขามาทำการแก้ไขถามว่าเจ้าหน้าที่ต้องไปนั่งที่ออฟฟิศไหมไม่ค่ะเจ้าหน้าที่ทำงาน Home from Work ค่ะตัวนี้เนาะ เขาจะทำงานอยู่ที่บ้านเขานะคะ เขาไม่ได้ไป ทำงานที่บริษัทไปนั่งที่บริษัทนะเขาจะให้ช่องใหญ่ๆนะคะ ช่องใหญ่ๆช่องล้านซับอย่างเงี้ย เขาจะให้ช่องพวกเนี้ยเป็นพนักงานของเขาแล้วมาทำงานแทนเขาพวกเนี้ย IT มาเต็มหัวเพราะว่าเขาจะจ้างพวกนี้นะคะแล้วพวกเนี้ยเขาสำเร็จแล้วอ่ะช่องเขาล้านซับแล้วเขาสำเร็จแล้วอ่ะเขาจะสมัคร เป็นพนักงานของ YouTube นะพอเขาสมัครได้เขาก็อยู่ทั่วโลกเลยค่ะ เขาอยู่ทั่วโลกนะรถรู้ว่า2คนอ่ะอยู่นิวยอร์ก คนหนึ่งอยู่ลอนดอนนะแล้วก็ อีกคนหนึ่งอยู่ แคลิฟอร์เนียนะคะที่รถรู้ว่าพนักงานของเขาน่ะ IT ทั้งนั้นนะคะ อยู่ในทั่วโลกเลยนะคะเขาไม่ได้ไปนั่งอยู่ที่ แคลิฟอร์เนียนะคะไม่ได้ไปนั่งอยู่ในออฟฟิศแคลิฟอร์เนียนะGoogle YouTube อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะออฟฟิศใหญ่เขาไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะเขาอยู่ทั่วโลกนะคะสองคนอยู่นิวยอร์กเนาะหนึ่งคนอยู่ลอนดอนเขาจะเข้าไปแก้ไขระบบของ YouTube เขามีไอเดียเก๋ๆยังไงเขาจะเข้าไปแก้ไข คนที่ ทำคลิปของ Creator นะคะ ถ้าสังเกตนะว่าคนที่ออกมาทำคลิปของ Creator นั่นคือพนักงานของ YouTube นะคะYouTube ได้จ่ายเงินให้เขานะ เขาไม่ได้มานั่งอยู่ในออฟฟิศนะคะ หลายๆคนคิดว่าเขาอาจจะต้องมานั่งที่ออฟฟิศทำงานที่ออฟฟิศไม่ใช่นะ เขาอยู่กันคนละประเทศเลยนะYouTube จ้างเขาอะทำงานอะเขาอยู่กันคนละประเทศ เวลาเขาจะมาทำงานอะเขาจะ meeting กัน แล้วเขาจะเข้าไปจอยกัน เขาจะเข้าไปแก้ไขระบบตัวนี้นะคะเท่าที่โรสรู้มานะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่นะคะ เขาก็เคยเป็นยูทูบเบอร์จากเล็กๆ กลายมาเป็นบ้านใหญ่ แล้วก็สมัคร บริษัท YouTube เป็นพนักงานให้กับ YouTube ตรงนี้นะคะ เพราะเขารู้หมดแล้วเกี่ยวกับ IT ของ YouTube ตัวนี้เขาสามารถที่จะทำการแก้ไข สามารถที่จะแนะนำ สามารถที่จะไกด์ New Creator ได้นะYouTube ก็ให้เงินเดือนพวกเขานะคะ แต่โรสไม่รู้ว่าเขามีกันกี่คน แต่โรสแค่รู้คร่าวๆนะคะ ช่วงที่โรสเข้าไปดูเนี่ยเขามีการ meeting กันเนาะ เขาอยู่กันทั่วประเทศเลยค่ะทุกคน <laughs> นะ วันนี้รถก็แค่มาส่งข่าวให้พี่ๆน้องๆ ชาวยูทูบเบอร์มือใหม่และมือเก่า ที่สร้างรายได้แล้วและยังไม่สร้างรายได้ ให้รับข่าวสารเป็นภาษาไทย ของยูทูบเบอร์แล้วกันนะคะเป็นตัวแทนเพราะว่า ครีเอเตอร์เขาจะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมก็ฟังไม่ค่อยจะเข้าใจกันเนาะรถก็จะมาพูด เป็นภาษาไทยให้บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆว่าYouTube เนี่ย เขาไปแก้ไขตรงไหนเขาโน้ตข้อความไว้ตรงไหนอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่รู้วันนี้รถก็มาแจ้งข่าวให้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามกำลังใจให้โรสตลอดนะคะยังไงก็อย่าลืมดูแล รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะบ๊ายบาย